ณ ผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ เบื้องหลังคือขุนเขา เบื้องหน้าคือท้องทะเลไทย ใจทุกใจน้อมถวายสักการะบูชา องค์สมเด็จพระบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ ที่ได้ทรงสร้างชาติไทยให้เราอยู่อาศัยอย่างร่มเย็นเป็นสุขสืบลูกสืบหลานด้วยความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็น คนไทยใต้ฟ้าพระบารมี แสงทิพย์เบิกสวรรค์ ปรากฏความศักดิ์สิทธิ์ เสมือนสมเด็จพระบูรพกษัตริย์เสด็จลอยเลื่อนจากฟากฟ้า มาสถิตณปฐพีแห่งนี้ เป็นที่อัศจรรย์ตาอัศจรรย์ใจ และยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน ไทยเป็นไทยยิ่งใหญ่ได้ในวันนี้ ก็เพราะมีกษัตราผู้กล้าหาญ เจ็ดพระองค์เจ็ดแผ่นดินเจ็ดพระราชปณิธาน เสกสืบสานสร้างชาติไทย ยิ่งใหญ่นิรันดร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเป็นนักคิดที่ยิ่งใหญ่ ด้วยเห็นว่า อีกฟากฝั่งของกรุงธนบุรีริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีนามว่าบางกอก เป็นชัยภูมิที่เหมาะในการป้องกันศึก และสามารถขยายพระราชอาณาเขตให้กว้างขวาง เพื่ออาณาประชาราษฎร์ได้อยู่อาศัยอย่างสุขสบาย พระองค์จึงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีทอง ที่เรืองรองประดุจจำลองเมืองแห่งเทพเทวา พร้อมทั้งเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์
พระองค์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กระทำพิธียกเสาหลักเมือง ก่อสร้างปราสาทราชมณเฑียร และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต เป็นพระพุทธรูปประจำพระราชอาณาจักรสืบปัจจุบัน
เสียงกลองรบดังขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อพระเจ้าประดุง ยกทัพเรือนแสนมาถึง9 ทัพ บุกโหมโจมตีตั้งแต่เหนือจรดใต้ หมายโจมตีไทยให้สิ้นชาติ ด้วยพระองค์ทรงเป็นนักคิดวางแผนยุทธศาสตร์ศึก แม้นมีไพร่พลน้อยกว่าแต่ก็หาวันเกรงไม่ ทรงจัดทัพออกเป็น4 ทัพออกรับศึก และทรงวางแผนการสู้รบด้วยพระองค์เอง การรบที่สำคัญคือสมรภูมิทุ่งลาดหญ้าเมืองกาญจนบุรี การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ในที่สุด ทัพไทยก็ได้ชัยชนะ และตีทัพข้าศึกที่ยกมาตามเส้นทางต่างๆพ่ายแพ้ตั้งแต่เหนือจรดใต้ ชัยชนะในสงคราม9 ทัพครั้งนี้ นับเป็นสงครามครั้งสุดท้าย เมื่อมีชัยชนะ ก็ไม่มีข้าศึกใดกล้าเข้ามาต่อกรย่ำยีแผ่นดินนี้อีกต่อไป
เมื่อพระองค์ทรงสร้างความมั่นคงให้แผ่นดิน ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ จึงทรงทำนุบำรุงฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ประเพณี ศิลปวัฒนธรรม และวรรณกรรม ให้กลับมารุ่งเรือง พระองค์ได้ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์ และการแสดงโขนรามเกียรติ์ ซึ่งสืบสานเป็นเอกลักษณ์มรดกประจำชาติไทย สมดังพระราชปณิธาน
ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันทสีมา รักษาประชาชน และมนตรี
โอมเอ่ยณอาณาอันศักดิ์สิทธิ์จึงสถิตพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ จึงทรงเครื่องขัตติยาภรณ์ทรงถือพระแสงดาบป้องกันศึก ประทับยืนอย่างสง่างาม ทรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ในด้านการคิดการวางแผน และพระสติปัญญาที่เอาชนะอุปสรรคทุกสิ่งสิ้น แผ่นดินไทยจึงเรืองรองรุ่งฟ้า ด้วยพระวิสัยทัศน์แห่งสมเด็จพระบูรพกษัตริย์นักคิดผู้ยิ่งใหญ่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
สุวรรณหงส์ ทรงผู้อ่อย งามชดช้อย ลอยหลัง
สายแสงทองเรืองรอง ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร แห่งสมเด็จพระบูรพกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งเจ็ดพระองค์ และสืบสานพระราชปณิธานนั้น สู่แผ่นดินแห่งความสุข ใต้ร่มพระบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
พระองค์ทรงใส่พระราชหฤทัยในความทุกข์ร้อนของราษฎรอย่างใกล้ชิด ทรงเป็นกษัตริย์ที่อุทิศกำลังพระวรกาย และทรงพระวิริยะอุตสาหะ ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจในทั่วทุกถิ่นแผ่นดินไทย
ทรงเป็นที่พึ่งที่พักพิงให้ประสบนิกร ทรงแก้ปัญหาความเจ็บไข้ ความยากไร้ ความไม่รู้ พระองค์ทรงงานหนัก เพื่อให้ทุกคนมีความสุข มีรอยยิ้มเสมอตลอดมา
เป็นบุญยิ่งนักแล้วที่เรามีพระเจ้าแผ่นดินที่รักและห่วงใยพสกนิกร พระผู้ทรงเป็นดังพ่อของแผ่นดิน
พระคู่บารมี และผู้ที่ตามเสด็จเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปในทุกแห่งแหล่งที่ แม้ในถิ่นทุรกันดาร คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระองค์ทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของราษฎร พระราชทานกำเนิดมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ และโครงการต่างๆอย่างอเนกอนันต์
พระราชภารกิจอันยิ่งใหญ่ของทั้งสองพระองค์ ได้รับการสานสืบโดย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทั้งในด้านความมั่นคง ที่ทรงเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารในพื้นที่ต่างๆและเป็นมิ่งมงคล ในการพระราชทานธงชัยเฉลิมพล และทรงดับทุกข์ร้อนของราษฎร ทรงสร้างโรงพยาบาลสถานศึกษา ช่วยเหลือยามเกิดภัยพิบัติ และทรงเป็นแบบอย่างของความกตัญญูกตเวที เสด็จเป็นองค์ประธานปั่นจักรยานนำขบวน ในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา ได้รับการบันทึกลงในกินเนสบุ๊ก และเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในการหลอมรวมใจแห่งความจงรักภักดีของคนไทยทั้งประเทศ ณ สัตตปฐพีแห่งนี้ เบื้องหน้า พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบูรพกษัตริย์เจ็ดพระองค์ ผู้ทรงรักชาติยิ่งชีพ ทรงเสียสละอุทิศพระองค์ ทรงมานะต่อสู้ สร้างสรรค์ความเป็นชาติไทย ให้เราอยู่อาศัยอย่างร่มเย็นเป็นสุขสืบปัจจุบัน ปวงข้าพระพุทธเจ้า เต็มตื้นปลื้มปิติ และมีความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ใต้ฟ้าพระบารมี แห่งพระมหากษัตริย์ไทย ขอหลอมรวมใจตั้งปณิธาน รักชาติ รักแผ่นดิน สมัครสมานสามัคคี เทิดทูนจงรักภักดี สถาบันพระมหากษัตริย์ เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ตราบจิรัฐิติกาล